สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าไร้ประโยชน์สวสมชาย ชงประธานวันนอเลื่อนประชุมรัฐสภา4สิงหาคมทั้งหมด เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายสมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว นายสมชายในฐานะที่เป็นกรรมการประสานงานฝั่งวุฒิสภาหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าเป็นวิปวุฒิเนี่ยนะครับ สมชายบอกว่าอย่างนี้ครับ กรณีที่นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาได้สั่งเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่4สิงหาคมออกไปก่อนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วท่านประธานเนี่ยควรจะเลื่อนวันที่4สิงหาคมเนี่ยออกไปทั้งหมด จนกว่าจะถึงวันที่16สิงหาคม รอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซะก่อนนะครับแล้วค่อยนัดวันที่20สิงหาคมหรือว่าวันใดก็ได้ไม่เป็นไร ทางที่ดีเนี่ยควรจะเลื่อนไปให้มีระยะเวลาเพียงพอที่จะรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ ถ้าเกิดโหวตได้นายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ส่วนตัวและฝั่งสวบางส่วนเนี่ย คงจะไม่โหวตแล้วครับ เพราะถ้าเกิดโหวตแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในภายหลังว่ารัฐสภาทำไม่ชอบ ในอดีตเนี่ยมีการฟ้องถอดถอนสสแล้วก็สวกันมาแล้วนะครับ ดังนั้นชัดเจนมากว่ารัฐสภาควรจะรอคำวินิจฉัยให้เสร็จสิ้นซะก่อนนะครับ ส่วนวาระการพิจารณาขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น จริงๆเรื่องนี้เนี่ย เป็นข้อตกลงกันอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องโหวตนายกให้เสร็จก่อนแล้วจึงค่อยพิจารณามาตรา 272 นี่คือข้อตกลงนอกรอบดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะนำมาพิจารณาในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ เพราะถ้าเกิดรัฐสภามีมติเห็นชอบในวาระหนึ่งแล้วเกิดพิจารณาด้วยความรวดเร็วโหวตให้เลิกอำนาจนี้ในวันที่ 16 สิงหาคมถามว่าท่านประธานจะทำยังไงต่อล่ะครับ มาตรา 272 เนี่ยมีที่มาจากการทำประชามตินะครับอย่าลืม ผมยังมีความเห็นว่าถ้าหากสภาแก้ไขแล้วต้องทำประชามติด้วยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่าองค์อำนาจประชามติเหนือกว่ารัฐธรรมนูญ และที่มาของสภาประชามติคือองค์กรที่ให้กำเนิดรัฐธรรมนูญเมื่อกฎหมายเกิดผ่านขึ้นมา จะต้องทำประชามติด้วยเงินอีก 4,000 ล้านบาททั้งที่มาตราดังกล่าวจะหมดความจำเป็นในอีก 9 เดือนถึง 10 เดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ หรือเอาจริงๆเนี่ยหมดความจำเป็นหลังจากที่เลือกนายกรัฐมนตรีไปแล้วซะด้วยซ้ำไป เมื่อเราได้นายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยก็ปล่อยมาตรา 272 ปล่อยเอาไว้เฉยๆเลยครับเพราะไม่มีเหตุจะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีอีกแล้วนะครับ และมาตรานี้ก็จะยุติไปตามบทเฉพาะกาลนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมต้องขอให้เลื่อนวันที่ 4 สิงหาคมออกไปทั้ง2วาระนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ การนำมาตรา 272 มาพิจารณาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะให้ตกหรือไม่ แต่ถึงจะตีตกหรือไม่ตกก็เท่ากับยืมมือสภาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เป็นการดิสเครดิตสวแต่ถ้าผ่านขึ้นมาเนี่ยจะยุ่งเกิดมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งเล่นการเมืองและหวังผลคะแนนเพื่อหวังจะโหวตผ่านหากในวาระ3สวเกิดเห็นด้วยเกิน1ใน3เนี่ย ปัญหามันจะตามมานะครับว่าในวาระ3ต้องมีฝ่ายค้าน 20% ถามว่าในเมื่อยังไม่มีรัฐบาล ยังไม่มีคณะรัฐมนตรีและจะเอาฝ่ายค้านมาจากที่ไหนล่ะครับ ดังนั้นเนี่ยทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับและเกิดปัญหาไม่มีความจำเป็นต้องทำฝาก กราบเรียนถึงท่านประธานรัฐสภาด้วยนะครับได้โปรดเลื่อนวาระออกไปทั้งหมดนะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับรัฐสภานะครับ